ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดวลเพลงดัง โอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะและขอต้อนรับสองเซียนแห่งตลาด AC คลองสี่ปทุมธานีด้วย ฝ่ายชายเดินนำหน้ามาก่อนเลยทีเดียวเอาละครับเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนนะฮะเริ่มที่ฝ่ายชายก่อนเลยดีกว่าแนะนำตัวก่อนเลยครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อบุญชูครับ
อ้าวขอเสียงให้เซียนบุญชูหน่อย เซียนบุญชูครับวันนี้มั่นใจแค่ไหนครับ
200% ครับ
200% นะครับโอ้ดูรายการเราไหมครับ
ดูครับ
ส่วนใหญ่200ไม่เคยรอดนะครับส่วนใหญ่100กว่ายังไม่ค่อยรอดนะครับเป็นว่าไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าวันนี้คู่แข่งเราเป็นผู้หญิงนะครับเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยครับชนะผู้หญิงแล้วเราภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
โอ้ยแมนมากนะครับ เป็นผู้ชายที่น่าคบหาสมาคมมากเป็นคนแมนมากอ่ะไม่เป็นไรครับวันนี้เนื้อหาของเพลงดีไหมครับเนี่ยมั่นใจ 200% น่าถูกอ่ะมาที่ฝั่งของฝ่ายหญิงเราบ้างนะครับก่อนเลยครับชื่อเซียนอะไรครับผม
ชื่อส้มค่ะ
อ้าวขอเสียงให้เซียนส้มหน่อย ผู้หญิงครับเลยเชียร์ด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะเซียนส้มครับวันนี้มั่นใจแค่ไหนฮะ
100% ค่ะ
โอ้ยเซียนส้มทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะเซียนส้มเป็นผู้หญิงเซียนส้มสวยครับเก่งได้ครับไม่เกี่ยวใช่ไหมออกนอกหน้ามากๆเลยทีเดียว เอาเป็นว่าครับกติกาของเราง่ายมากนะฮะพอผมเนี่ย1 2 3นะฮะหลังเสียงนกหวีดปุ๊บนะฮะทั้งสองเซียนมีเวลา40วินาทีหยิบคำจากในกล่องมาเติมในช่องว่างนะฮะหยิบได้แค่ครั้งละ1คำเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าหยิบเกินแล้วมาแปะแค่2คำ3คำอย่างนี้ก็ติดทีเดียวแพ้ฟาวเลยนะพร้อมไหมครับ
ครับพร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
1 2เริ่มได้ครับอ้าวใครเชียร์ครับเร็วเร็วเร็วอ้าวเชียร์เซียนส้มกันหน่อยครับเชียร์เซียนบุญชูหน่อยครับอ้าวโอ้โหนี้เซียนส้มวิ่งไปแล้วครับ1คำนะครับโอ้ติดเลยครับโอ้โหเซียนบุญชูครับ 200% นะครับทีละคำนะครับหยิบได้ทีละคำนะครับลองติดได้แค่ครั้งละ1คำนะครับเอาละครับเซียนบุญชูมาคำที่2แล้วโอ้โหมาเอา1คำครับเซียนส้มมา2คำแล้วมีเวลา40วิครับไม่เป็นไรครับอ้าวอ้าว อ้าวโอ้โหเชียร์กันแล้วครับเอาละครับเซียนส้มครับเซียนส้มอ้าวอ้าวอ้าวเอาครับเซียนบุญชูครับได้ครั้งละ1คำนะครับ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 10วิสุดท้ายครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2อ้าวหมดเวลานะครับมาโอ้โหนี่อันนี้ไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวมายืนใกล้ๆกันเลยดีกว่าโอ้โหเอาที่ 200% ก่อน 200% เรามีอะไรจะคุยไหมครับเซียนบุญชูครับ
เลือกไม่ได้ฮะ
เรามาเช็คก่อนครับคำแรก1ครับ1คะแนนแต่ว่าคำที่2ครับคำต่อมาต้องเป็นแบบเน้นๆอันนี้ลักษณะคือชอบเค้นส้มเค้นมะพร้าวนะครับเป็นแบบเค้นคุณคนเดียว1คำ1คะแนน ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเจอครูเพลงต่างเพลงเดี๋ยวผมไม่บอกครูเพลงเป็นแบบเค้นๆดีกว่าแฟนเพลงชอบ ทางด้านฝั่งนี้บ้าง มั่นใจแค่ไหนครับ
มันจะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันก่อนนะฮะคำแรกนะฮะ1คำคำที่2 2คำนะครับคำนี้มั่นใจว่าถูกไหมครับ 3คำนะครับและคำนี้4คำ4คะแนนโอ้โหสุดยอดมากๆฮะและ แชมเปี้ยนของเรานะฮะเดี๋ยวเรามอบให้รองแชมป์ก่อนรองแชมป์รับไปเลยครับหมอนจากแฟนทีวี มอบให้เซมุนชูนะครับนี่เลยนะฮะส่วนแชมเปี้ยนของเราครับรับไปเลยครับเสื้อยืดจากแฟนทีวีครับ และได้พิธีกรกลับบ้านด้วย อ้าวไม่ดีเหรอไม่ได้ให้เหรอคิดว่าให้กลับไปด้วยอะไรครับไม่เป็นไรฮะตอนนี้เนื้อเพลงดีฮะเรียกว่าเพลงนี้ดีไหมครับเนี่ยมารออยู่แล้วอยากฟังกันหรือเปล่าครับถ้าอยากขอเสียงหน่อย เบามากขออีกทีได้ไหมอยากฟังไหม โอ้ยถ้าเสียงดังฟังชัดขนาดนี้ไปดูกันเลยกับดีไหมครับอ๊อฟ ศุภณัฐ